เจ้าของสถานประกอบการต่างๆ ที่ประสบภัยได้มี แปด แห่งถึงขั้นตอนวิธีการที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันการหลอกลวง รับสมัครประเทศญี่ปุ่น และการรับสมัครสอบความสามารถทางภาษาเกาหลี เพื่อไปสมัครงานทำงานแรงงานต่างชาติ สำหรับกิจกรรมทดสอบความพร้อมทางอาชีพนะคะ เราจะมีการสาธิตอาชีพ
อัตรานะคะ
นะคะอ่า สานะคะลงทะเบียนค่ะรับสมัครงานนะคะกรอกเสร็จแล้วก็รับของสำหรับทุกคนเลยนะคะแล้วก็รับ ปราจีนบุรีค่ะนะคะสมุทรปราการพิษณุโลกพิจิตรนะคะ นะคะ ไป ที่แน่ใจนะคะ เลยนะคะยินดีกับความสำเร็จของนักศึกษาทุกคนนะคะทั้งระดับปวชสามและปวสสองค่ะไปเลยค่ะ Mobile Unit ค่ะนะคะที่สามารถสมัครงานและ ใช้ตำแหน่งว่างได้ทั่วประเทศนัดพบแรงงานผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่ง
เอาใครจะสมัครไปอยู่เรือนจำ
สำนักงาน ช่วยเหลือค่ะซับน้ำตาสำหรับผู้ประสบอุทกภัยนะคะทั้งนายจ้างและลูกจ้างค่ะก็เสี่ยงโชคนะคะเราจะต้องรู้จักนะคะที่จะทำให้เป็นโอกาสแล้วก็พี่ของเราค่ะมาเยอะแยะเลยนะคะ
<laughs>